เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ได้โพสต์คลิปภาพและข้อความลงในกลุ่มอุดรมีด่านมีข่าวมีหมอลำว่าเวลาประมาณ 17:55 นาทีค่ะ ผู้ก่อเหตุเป็นชาย ถือมีดปลายแหลม หลังจากก่อเหตุได้ 5 นาทีตำรวจมาอย่างไว เหตุเกิดหน้าร้านสะดวกซื้อ ฝั่งตรงข้าม KFC สาขายูดีทาวน์โดยมีชายผิวคล้ำวัยกลางคนน่าจะมีปัญหาทางจิตค่ะ เดินมาถามหาที่ว่าการอำเภอ พอคนตอบว่าไม่รู้เขาจึงมีอาการคลุ้มคลั่งว่าทำไมไม่รู้ จากนั้นได้ควักมีดปลายแหลมออกมาค่ะ กวาดไปรอบๆ พร้อมกับใช้ถ้อยคำรุนแรง ต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นอกจากนี้นะคะ ผู้ใช้ Facebook รายนี้ค่ะ ยังฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าอยากให้คุณตำรวจที่คุยสายใจเย็นนิดนึงนะครับ บอกผมว่ามีอะไรมั่นใจบ้าง คือผมเห็นเหตุการณ์ห่างๆครับ ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีปืนไหม เลยบอกได้คร่าวๆครับ พร้อมกับชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าโดยรวมประสานงานได้อย่างไว ภายหลังผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังสภ.เมืองอุดรธานีค่ะ ถึงเหตุการณ์ดังกล่าว ก็ทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการซ้อมแผนเผชิญเหตุ คนวิกลจริตแต่มีชาวบ้านผ่านมา ไม่รู้ว่าเป็นงานซ้อมแผนค่ะ จึงได้ถ่ายคลิป แล้วก็โพสต์ลง Facebook ดังกล่าวค่ะ